หลังจากที่ได้ดูหนัง Hunger อดใจไม่ไหวแล้วค่ะกับเมนูก๋วยเตี๋ยวงอแง แต่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวงอแงสไตล์แอนสาวใต้ค่ะ เริ่มด้วยการเอาเส้นใหญ่เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันให้สุกเหลืองกรอบค่ะ จากนั้นก็มาหั่นกุนเชียงกัน ยิ่งดูหนังเรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงเมนูโปรดฝีมือแม่ที่แม่ทำให้ทานในวัยเด็กค่ะ เป็นเมนูที่มาจากความรักแค่เมนูง่าย ๆ ก็อร่อยแล้วค่ะ หั่นกุนเชียงเสร็จแล้วก็มาหั่นเต้าหู้เหลืองกัน ถ้าไม่มีเต้าหู้เหลืองก็ใช้เป็นเต้าหู้ขาวธรรมดาก็ได้ค่ะ แอนก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแบบนี้ค่ะ หั่นเต้าหู้เสร็จแล้วก็มาซอยต้นหอมกัน ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก๋วยเตี๋ยวงอแงของแอนก็จะใส่กระเทียมสับด้วยนะคะ ได้วัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปเตรียมทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็นำกุ้งแห้งมาทอดเลยค่ะ ก่อนเอามาทอดก็ล้างกุ้งแห้งก่อนนะคะ จะได้ไม่เค็มมากค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบดีก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ จากนั้นก็จะรินน้ำมันออกให้เหลือน้ำมันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่กุนเชียงกับเต้าหู้เหลืองลงไปเลย ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนในการผัดไม่งั้นกุนเชียงจะไหม้ค่ะ ผัดจนสุกเหลืองดีก็ตามด้วยกระเทียมสับลงไป แล้วก็ผัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ แอนใส่ไข่ไก่ทั้งหมด สาม ฟองด้วยกัน แล้วก็ใช้ตะหลิวขยี้ไข่แบบนี้เลยค่ะ ผัดแค่พอไข่สุกประมาณนี้ก็ตามด้วยเส้นลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วแอนก็จะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวลงไป ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วดำซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทราย ในหนังเขาก็จะใช้ซอส เอ็กซ์ โอ ในการปรุงรสค่ะ แต่ว่าแอนไม่มีซอส เอ็กซ์ โอ ก็จะปรุงรสสไตล์งอแงของแอนเองเลยค่ะ แอนว่าเมนูนี้ดูๆไปก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วผสมกับผัดซีอิ๊วเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่กุ้งแห้งกับพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะก๋วยเตี๋ยวงอแงวันนี้เครื่องแน่นๆน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ และแอนก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยลงไป ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวงอแงก็จะออกเค็มๆหวานนิดหน่อย แอนแนะนำว่าเวลากินให้ปรุงรสด้วยพริกป่นแล้วก็น้ำส้มค่ะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ